อืม สงสัย ผมจำได้นะครับว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยมันเคยใหญ่กว่านี้นะฮะ ทำไมมันตัวเล็กลงวะ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะเพื่อนๆผมว่าเสื้อนี้เนี่ยมันต้องมีเวทมนต์บางอย่างแน่ๆเลยนะครับซึ่ง เพื่อนๆเดาสิว่า เสื้อเนี่ย มันเป็นเสื้อของใคร ถ้าตอบว่าของกูต่อยนะไอสัตว์ชิบหาย เห็นแล้วเหนื่อยใจนะฮะเมื่อไหร่กูจะผอมสักทีวะเนี่ยก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม rik ฮะวันนี้นะครับ hon random ซีดีนะครับมากับเวลาที่โคตรจะส้นตีนเลยนะครับผมแต่ไหนๆวันนี้ก็ขออัดสักคลิปนึงละกันนะครับซึ่ง ตีสามห้าสิบนะฮะไม่ใช่บ่ายสามนะครับอ่ะก็ดูจำนวนผู้เล่นเอาละกันนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถือว่าเยอะผิดคาดผมมากๆนะสำหรับตีสามห้าสิบนี่จะเช้าแล้วนะเพื่อนๆนะโอ้โหนี่มึงอยู่กันในเกมโคตรจะเยอะเลยนะครับผมซึ่งวิธีการสุ่มของเราเนี่ยแน่นอนนะครับเราคงต้องจับเลขมาบวกกันสามบวกห้านะฮะได้แปดนะครับซึ่งเอ่อเอาจากบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนเดี๋ยววันนี้ไม่รู้ว่าเอาเอาบนลงล่างแล้วกันไปที่หมายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับผมอือดูจากชื่อแล้วนี่ไม่อยากจะอ่านเลยนะครับผมซึ่งกดมาแล้วรับไหมฮะ แหมคุณยุทธไม่กดนะครับแหมผมว่าคุณยุทธเนี่ยต้องโดนอะไรสักหน่อยแล้วคุณยุทธต้องโดนเตะออกไปนะฮะมาคราวนี้เอาจากข้างล่างบ้างเอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวสาม ห้า หนึ่งนะครับคราวนี้บวกกันเป็นเก้านะครับเราจะนับจากข้างล่างบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะฮะแม่ผมชอบวิธีการสุ่มของ channel เราจริงๆนะครับผมโอ้โหเหี้ยกดโคตรไวเลยไม่ไม่เหมือนไอยุทธอะก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด subscribe ครับผมรบกวนกดให้ผมด้วยฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนผมอัพคลิปทุกวันเวลาสามทุ่มก็อย่าลืมติดตามฮะและสามทุ่มครึ่งนะครับหลังดูคลิปจบนะครับมาตอนที่ NimoTV ได้นะครับผมจะทำการ live stream ทุกวันนะครับยกเว้นวันจันทร์อังคารนะครับผมก็ตั้งแต่เวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะฮะดูคลิปนี้จบก็ไปต่อกันเลย ไปดูเถอะกูกูเหงามากไม่มีใครมาคุยกับกูเลยเข้ามาสู่ตัวเกมนะครับผมโอ้โหเกมนี้เนี่ยเรามาตั้งแต่ต้นเกมเลยโอ้ยนานๆทีเราจะเจอต้นเกมนะครับเนี่ยนะฮะก็มากับฮีโร่อย่างแรปโซลี่เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของฮีโร่หน่อยนี่ครับทีมเราเหมือนจะดูดีมากนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่า support เนี่ยมันมีสองตัวเลยละฮะมึงใจเย็นๆนะครับผมเอามีคนเข้ามาดูล้มมวยโชว์ยัดเข้นะครับโคนอนมึงพูดอะไรอย่างนั้นนะครับผมและเพเบิลกูเรียบร้อยครับผมโคนอนเก็บไปได้หนึ่งและตอนนี้วิ่งหนีไม่อยู่ครับผมโอ้โหพี่กูนี่ support ตัวติดกันเลยหรือยังไงฮะโดน skill เขาโอ้ stun ไปสามสวยมากนะครับผมแต่ไม่ใช่แรปโซดี้ไอสัตว์แม่งเป็นนิมฟอร่านะครับผมพีเดกูติดเฮดวิ่งปรุเลยครับผมมีการปาหอก stun มา สองจุดหก วิฮะโอ้พี่กูนี่ยืนล้ำเป็น carry เลยนะครับผมซึ่งลางก็บอกเฮ้ยอวตารพี่เนี่ยแจกฟรีเข้าใจไหมฮะอวตารพี่เนี่ยแจกฟรีคอแห้งแดกน้ำแป๊บไอสัตว์เอาว่ะจังหวะนี้มีการตีตรงที่ skill ไปหนึ่งคนครับผมแรปโซลี่ฮะอยู่ไหนกูอยู่นี่นะครับผมอ้าวโดน สามจุดสองพี่โคนอตโดนมาได้ค่อนข้างสวยมากครับผมเก็บไปได้หนึ่งตัวแล้วก็วิ่งออกมานะครับเอาว่ะพีเดว่ะพีเดมันมีปัญหามันมีประเด็นมันอยากจะได้เหลือเกินนะผมท่านของโคนอตฮะตอนนี้มีการฮิวเข้าไปหนึ่งทีครับผมพีเดบอกกูกลับก็ได้นะครับผมไอสัตว์ยังจะลาดกูอีกด้วยนะครับผมซึ่งถามว่ารอดไหมไม่รอดฮะทีมเรานี่สกอร์นับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโยนกูมาอย่างนี้เลยล่ะฮะพี่กูบอกโอ้สามวิหลอมๆนะครับเอากำนะครับผม เป๊ปมึงทำไมทำตัวส้นตีนกันวะชิบหายพี่กูนี่ถึงขนาดต้องปิดช่วยเหลือชิบหายมาตอนนี้สถานการณ์ยังคงตึงเครียดนะฮะมีการออกมาเป็นเอ่อไอไอลูกแก้วนะครับผมซึ่งสักอย่างนะตอนนี้ครับผมโคนอฟเก็บไปสองแล้วนะฮะซึ่งก็น่าจะเก็บไปสามแน่นอนทีมเรานะครับผมโอ้โหนี่ฟอน่าบอก carry ก็มีชีวิต carry ก็มีหัวใจ ไปเที่ยว carry กันไหมทุยไอสัตว์ตลกนะครับผมเป็นการปาหอกห้าวิมานะครับซึ่งถามว่าโดนไหมไม่โดนนะครับผมโอ้โหพี่กูนี่แม่งพุ่งกันยันป้อมเลยจริงครับผมลาบอกมึงเกรงใจป้อมกูหน่อยไหมชิบหายนะครับผมพีเดกูวิ่งเข้ามาแล้วครับผมแล้วก็กระโดดฮะตอนนี้เพเบิล skill เข้ามาได้สวยครับผมสามารถพังป้อมเข้าไปได้และโคโนโดมสวยมากๆนะครับผมโอ้โหตอนนี้ฮะเออแรปโซลี่ก็บอกกูก็อยากจะมี damage นะครับผมแต่แม่งไม่มีจริงๆอ้าวแต่ว่าสามารถเก็บไปได้หนึ่งตัวนะครับผมตอนนี้ support กูตัวติดกันอีกแล้วมีการ stun เข้าไปและพีเดเตอร์บอกขอหน่อยพีเดบอกขอดูเลือดคลิปโอ้ยัดแค่เป็น double tap มาตรงนั้นของ support เรานะครับผมโอ้โห stun ไปถามว่าโดนไหมเหมือนจะโดนโอ้โหทีมกูนี่มัน stun เยอะเหลือเกินนะผมถ้าจะดูดีๆนะฮะและเรียบร้อยครับผมว่าเคดี้ฮะลาก็บอกว่าเออนี่นี่กูมีการเวทนะเพื่อนนะมึงมึงใจเย็นก่อนนะครับผมซึ่งมึงมี ulti ไหมนะลาวมึงไม่มีแล้วมึงอะไรของมึงนะครับผมเป็นแฮตทริกไปนะผมซึ่งถามว่ารอดไหมผมมันน่าจะรอดยากแน่นอนนะผมพีเดกูแม่งไล่หวดแบบชีวิตนี้ถ้ากูไม่ได้ฆ่าเนี่ยกูปิดเกมลบเกมทิ้งซึ่งตอนนี้ได้เป็น kill ที่ห้านะครับของแรปโซลี่นะครับผมซึ่งเอาจริงนะเนี่ยโอ้โหโคนอสกูเกือบอายนะโคนอสกู kill หกไอสัตว์ที่ผาเนี่ยครับผมโอ้ตอนนี้มีการซูมเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะมีการ haste เข้ามาท่านหนองเป๊ปครับผมมึง haste แล้วมึงจะ blink เพื่ออะไรนะครับผมเออแต่ก็นั่นแหละยังไง blink มันก็ไวกว่า haste นะครับผมอ้าวตอนนี้ฮะ stun กระตุกไปอยู่นะครับผมซึ่งถามว่ารอดไหมไม่น่ารอดนะอ้าวมันลาครับผมโอ้โหเก็บ kill ไปอีกแล้วฮะไอ้เฮียแรปโซลี่กูเกมนี้เนี่ยมึงจงใจร้านหรือมึงอะไรกันแน่วะเนี่ยชิบหายผมว่าตอนนี้เนี่ยสนุกแน่นอนครับผมมีการกระโดดเข้ามาทางของพีเดฮะโคนอนบอกเฮ้ยมึงมึงมึงอ่ะเฮ้ยอ้าวเรียบร้อยครับผมเฟสสามารถล้วงหลังได้นะครับผมตอนนี้ฮะยังไงครับผมโอ้ stun ไปได้สวยเอาเก็บไปได้อีกหนึ่งแล้วตั้งนั้นของพี่แรปโซลี่กูโอ้โหนี่เป็นการ kill กันของ support นะนี่มันแข่งกัน kill กันเหรอฮะเอาดิเอาดิลาลามันวิ่งมาอีกแล้วอ้าวเปิดฟอร์เต้นหน่อยนะครับเอาชิบหายไม่ดีครับแบบนี้นะครับผมแค่เดียวเขายืนยิงฟรีอ้าวมีการกด ulti ไปได้สวยงามมากๆนะครับเอาโยนเพื่อนไปหาลาบอกขอระเบิดหน่อยนี่ไงระเบิดอะระเบิดอะมึงโดนหน่อยเรียบร้อยครับผม ulti ลาออกแล้วนะครับผมซึ่งเรารอใส่เลยโอ้เป๊ปกู stun ดักหน้านะครับผมและยกเข้ามาซึ่งถามว่ารอดไหมไม่รอดอยู่แล้วนะฮะและเรียบร้อย นี่มึงได้ kill อีกแล้วเหรอ ชิบหายเป็นแฮตทริกหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมชิบหายเป็นโคนอสที่ได้แฮตทริกไปเอาละฮะตอนนี้โอ้เพปเบิลเข้ามาไม่ใช่เป๊ปไอสัตว์ชิบหายเฟดนะไอเหี้ยคุณนึกว่าแม่งตัวมี blink จะเป็นเป๊ปนะครับผมและตอนนี้เพปเบิลบอกว่ากูอยู่ข้างหลังลิกมึงเห็นกูไหมนะครับผมยืนแลกกันระหว่างทาโร่นะครับผมซึ่งโคนอสนะเก็บไปได้อีกหนึ่งครับผมซึ่งทาโร่ก็สามารถเก็บเป๊ปไปได้พี่กูเหมือนจะยืนงงยืนหลอนนะครับผมซึ่งอามาลาถามว่ารอดไหมไม่รอดอยู่แล้วฮะโอ้โหพี่แกเพิ่งแบบเพิ่งเสีย ulti ไปมันมาเลยนะครับผม ulti แกคงไม่รีเร็วขนาดนั้นเอาโคนอสเหมือนจะหิวห้าวเกินไปหน่อยนะครับจริงๆทีมเราเนี่ยผมว่ามัน stun ทีมเลยนะฮะโอ้ stun ห้าตัวเลยนะครับผมนั่นถ้ารวม skill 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 สามโคนอสใช่ไหมที่มันตีติด stun เนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้ตีติดทุกครั้งไงเออนะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยทีมเรา กูจะพูดว่า stun ห้าก็ไม่ผิดนะครับผมมีตังเก็บอยู่ สี่พันหนึ่งนะฮะซึ่งออกมาเป็นไอคอนครับ what the fuck โอ้โห คือมึงต้องได้ใจขนาดไหนนะครับออกของแบบนี้นะครับผมแต่ดูจากสถานการณ์เกมเนี่ยผมว่าไม่แปลกที่จะได้ใจนะครับผมซึ่งตอนนี้เพเบิลยกเข้ามาสองได้สวยมากนะผมเพราะมีคาถาฟ้าแล้วนั่นเองมึงว่าสิบเอ็ดมึงมีคาถาฟ้าเหรอล่ะจิบหายนะครับผมมึงแม่งโหดมากนะครับผมตอนนี้เรียบร้อยเก็บไปได้หนึ่งลาบอกว่า ulti กูเมื่อไหร่จะมาวะในจิบหายนะครับผมมีการปาหอกห้าวิมาแล้วก็โดนตัวปลอมนะฮะผมนี่แดกน้ำเลยสัตว์ ก็สถานการณ์เกมตอนนี้เนี่ยผมว่าไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมให้สกอร์มันเล่าเรื่องนะครับผมและตอนนี้อามาลาบอกว่า ulti กูมาแล้วว่ะกูวิ่งเข้าแบบนี้ผมเชื่อว่าเขามีแน่นอนครับผมอ้าวยังไม่มีนะฮะแต่ว่าก็ตายไปแล้วนะครับผมโดนพี่แรปกูเก็บไปได้ฮะแรปกูพยายามยืนยิงอยู่ครับผมตอนนี้โดนกระโดดเข้ามากดเขียวไหมอ่ะกดเขียวนะครับสวยงามมากๆนะครับผมเขาตีไม่เข้าฮะแต่ก็ยังจะเสือกตีครับผมเฟดเก็บไปสองและนั่นแหละโอ้ยลัดไม่ทันนะครับผมอ้าวเปิดฟอร์เต้นหน่อยไหมเปิดฟอร์เต้นหน่อยไหมอ้าวโดนไปดิพี่เดพี่เดบอกกูหนีอยู่และเรียบร้อยครับผมเก็บไปได้นี่มึงต้อง smackdown ทุกตัวที่มึงได้ฆ่าเลยล่ะฮะพุ่งเข้าไปแล้วฮะทีมกูนี่แม่งคือคือได้ได้เปรียบแล้วคือกูต้องเอาโอ้โดนไปโดนสามครับสวยมากๆนะครับผมแต่ว่าทาโร่ตัวยิงฟรีเขาได้ยืนนอกโดมหมดเลยครับผมแต่ทีมเราก็น่าจะเก็บได้ทั้งทีมแหละฮะ โอ้โหหมดตี้เลยนะครับผมเป็นการ genocide ที่ค่อนข้างเกิดขึ้นเร็วมากเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ genocide ฮะมันยังมีเด็กไม่ตายนะครับผมอามันลามึงไม่ต้องวิ่งร้อนๆอย่างนั้นหรอกที่ผายนะครับผมซึ่งแรปโตเลโอ ulti ไม่มีตอนนี้ถามว่ารอดไหมผมว่ารอดนะครับผมเพราะดูเลือดมาทีห้าสองพันที่ผายเผลอๆนี่เลือดเยอะกว่าลาทีมเขาอีกนะครับผมโอ้โหตัวยิงฟรีเขาก็ยิงไปนะครับผมแต่ว่าถามว่ายิงเข้าไหมไม่เข้านะครับผมเพเบิล skill มาได้สวยครับผมเอาเรียบร้อยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าช่วยเพื่อนและฆ่าเพื่อนดีนะครับผมเอาเปิดฟอร์เต้นบวกเข้าไปอยู่ stun ยิงยิงเข้าไปโอ้โหทาโร่เขายืนยิงสวนนี่ไงสวนกูละโคนอสพุ่งเข้ามาครับผมลาบอกให้มึงเอามาละเออพี่แรปโซลี่บอกเอานะครับผมเอาพี่กูขอเสือกด้วยคนนะครับผมอืมแรปโซลี่ฮะเก็บไปได้อีกหนึ่งเป็นแฮตทริกนะ what the fuck ครับผมมีการปาหอกมาโดนห้าวิและแตกฮะโอ้พี่กูคิดว่าสิบเจ็ดตัวพ่อมึงตายไอ้สัตว์กูได้โปรคลิปแล้วเอาว่ะโคนอสพุ่งมาตบตีกระทืบและเรียบร้อยเดี๋ยวๆฮะโอ้โหลากูออก Spell Thunder นะครับผมแล้วตอนนี้บวกเข้ามาอยู่ครับผมพีเดเตอร์ฮะพยายามจะตีพยายามจะล้วงครับผมซึ่งถามว่ารอดไหมไม่น่ารอดแน่นอนครับผมทีมตายไปสี่ตัวฮะ โอ้นะครับผมว่าทีมเราเนี่ยมึงจะเอ็นกันเลยเหรอฮะใจเย็นๆนะครับผมซึ่งพี่แรบบอกว่ากูไม่รีบนะฮะพี่ดิกเข้ามาดูกูไงคือ อี พี นี้ต้องเป็นของกูอ่ะเข้าใจไหมเออคือแบบไม่ต้องมีเกมสองเอาละครับผมโดนห้าวิเข้าไปเต็มปอกครับผมทีมเขาไม่ปล่อยแน่นอนครับผมและโคนอสกูแตกนะฮะพี่กูเนี่ยไม่มีแม้แต่จะ ulti นะครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยชอจอชอนะอะไรสักอย่างครับผมเอาพี่กูเก็บไปได้หนึ่งตอนนี้กด ulti มาได้ค่อนข้างสวยอ่ะพีเดกูก็ก็ตีไปเถอะนะครับผมที่หมายเรียบร้อยไปครับทีมเขาตายกันไปถึงสามตัวเอาแล้วทีมเราก็ตายไปเช่นกันนะครับผมทีมเขาเริ่มใจชื้นนะบอกเฮ้ยเราสามารถฆ่ามันได้ว่ะเอ้ยเกมนี้เราอาจจะไม่แพ้ก็ได้มีการบวก concede แม่นะครับโอ้ยพี่พี่พี่คนน้องก็บอกกลับนะครับผมคืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบให้มันคอนนะครับผมอ้าวตอนนี้ตีเข้ามาอยู่พี่เดบอกว่าเออมึงมึงเกรงใจของกูด้วยนะฮะชิบหาย มึง immortal เนี่ยนะ What the fuck ยี่สิบ kill นะครับผมแม่งจะเยอะกว่าโคนอสอยู่แล้วครับผมตอนนี้บวกกันมาในบ้านเขานะครับผมโคนอสเก็บไปสองโคนอสบอกเฮ้ยอย่าอย่าให้เสียเกียรติ carry นะครับผมคือกูจะ kill น้อยกว่า support ไม่ได้ครับผมพี่กูพยายามยิงโอ้โหออกมาเป็นกิมโมแล้วฮะพี่แรปกูนะครับผมโอ้โหเก็บทีมนู้นหมดตี้เลยนะครับแหมจังหวะนี้ spawn kill สิฮะรอเฮียอะไรครับผมทีมเขายืนยิงฟรีอีสปอร์ตมากๆซึ่งถามว่าเข้าไหมไม่เข้าครับเราปฏิเสธไม่ได้ทีมเขามีแต่ตัวยิงฟรีจริงๆนะครับผมนะคือแบบตัวตีฟรีตัวยิงฟรีอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งพี่กูออกเขียวมาชิ้นเดียวจบเลยนะครับผมคือมึงต้องออกฮาคอนมาแก้นะครับแต่ดูจากสถานการณ์เศรษฐกิจทีมนู้นผมว่าไม่น่าจะมีปัญญาออกก็นั่นแหละนะเป็นการวิเคราะห์แบบคร่าวๆนะครับผมและตอนนี้เข้ามาอยู่ฮะพี่เฟรดกูเป็นแพะรับบาปอยู่ตรงกลางครับผมเพเบิลยกเข้ามาสวยพี่กูกดเขียวแล้วก็วิ่งหนีแล้วก็เปิดฟอร์เต้นกด stun เข้าไปเรียบร้อยครับผมเก็บไปได้อีกหนึ่งและเก็บสองไหมโอ้ไม่ได้อ่ะมัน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 ไม่ใช่ไม่ได้นะครับผมเขามี ulti นะครับผมทิ้งมาบอกเฮ้ยกูไม่พอใจกูขอแตะป้อมมึงก่อนแพ้ละกันที่ผายตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังไม่ได้ป้อมเลยนะครับผมมีการ stun เข้ามานะครับผมอ้าวพี่กูบอกมึงเอาไปละมึงเอามึงเอาไหมล่ะไอ้ชิบหายนะครับผมกู immortal แล้วเห็นไหมนะครับผมอือโคนอนก็บอกว่าเออคือกูก็ kill เยอะนะฮะแต่แต่แต่กูไม่มีโอกาสไม่มีวาสนาได้ imm เลยนะครับผมเอาพีเดเตอร์ฮะมั่นใจมากในกรอบม่วงของเขานะครับผมก็กลับบ้านไปนะผมนี่แดกน้ำเลยสัตว์มีตังเก็บอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย นะฮะซึ่งมีการบวกคอนซี่มาทางด้านของทีมนู้นนะผมว่าเกมน่าจะจบแล้วล่ะครับคือคือคือเกมเนี่ยคือเราสามารถจบเขาได้ง่ายๆเลยนะครับผมแต่ทีมเราเหมือนจะค่อนข้างเลี้ยงพอสมควรคือเห็นไหมฮะคือเวลาเราฆ่าเขาหมดเลยคือแทนที่จะเอาบ้านจบได้เลยนะแต่ทีมเราแบบลีลาไงนะครับเหมือนให้ความหวังทีมนู้นครับผมซึ่งพี่เฟดกูอยากจะโซโล่พีเดว่ะเดี๋ยวนั่นมันกระดูกคนละเบอร์นะครับผมพีเดเขาเบอร์ใหญ่กว่านะฮะตอนนี้ผมบวกเข้ามาโอ้โดมสวยมาก อือขาดตรงที่ damage โอ้น้องมันไม่พอที่จะเก็บห้าทีเดียวนะครับผมนะที่หายเลยครับผมโอ้ตอนนี้แม่งคอนกันมาที่โอ้อะไรวะเนี่ย คือกูดูไม่ทันฟังไม่ทันอ่ะนะฮะอ๋ออ๋ออ๋อพีเดพีเดครับใจเย็นครับผมจังหวะนี้โดนแมงมุมขยุ่มหลังคาและก็กด warp ครับค่อนข้างสวยครับผมแต่ทีมกูมันบวกนี่นะพี่กูบอกกูไม่น่า warp กลับเลยนะครับผมเฟดเก็บไปสองและน่าจะเก็บหมดด้วยเอาเก็บสามอันไหนปะเอาเก็บสี่ฮะตัวสุดท้ายแฟนสวยโอ้เรียบร้อยครับผมเป็นการ annihilation นะครับแหมสวยงามจริงๆนะครับผมทีมเขาจะคอนหรือเปล่าโอ้และโคนอนแม่งได้คองด้วยเกมนี้นะครับมีทั้งอิมทั้งอันไนนะครับผมซึ่งเอ่อ support ได้อิ่มนะฮะซึ่ง kill kill เยอะนะครับถือว่าเยอะมากนะครับยี่สิบห้าตัวนะครับผมโคนอนก็พุ่งเขาแล้วครับผมแล้วก็โดมโอ้โหเนี่ยมัน double โดมด้วยว่ะไอสัตว์รู้จักแต่ double door ฮะนี่ double โดมนะครับผมเรียบร้อยฮะเก็บไปได้ถึงสองตัวนะครับผมซึ่งลาถามมารอดไหมไม่รอดครับเฮียรอดด้วยร้อยล้านเลยที่ผายเรามีตังค์เก็บอยู่ แปดพัน ครับ โอ้รวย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 พ่องตายเลยนะครับผมซึ่งเออมึงมึงมึงขายไอ้ไอ้เทพกระโปงนี่แล้วออกดูมได้ไหมเพื่อนโอ้จังหวะนี้มีการ warp ลงมาครับผมซึ่งลามไม่ได้กลัวเลยกูระเบิดใส่เลยนะครับผมซึ่งถามว่าตัวเองรอดไหมไม่รอดครับผมเฟดเก็บไปได้ฮะเอาละครับเกมตอนนี้เราจะจบเลยไหมเหมือนจะเหมือนจะไม่จบนะครับผมนี่ไงขอ kill ก่อนเอาพี่กูเก็บไปได้อีกหนึ่งฮะและยังคงเป็น immortal ฮะพี่กูไม่ตายเลยนะครับเกมนี้นะครับที่ผ่านเอากดเขียวมาเนี่ยแค่กดเขียวก็จบแล้วฮะพี่เดก็ยังโง่วิ่งตามต่อนะครับผมอ๋อพี่แกจะมาเอานิมนะครับผมนิมบอกว่าเฮ้ยมึงอย่าดูถูกกูเอานี่ไงโดนยกครับผมเรียบร้อยไปนะฮะซึ่งพี่กูโดนห้าวิมาอยู่ลาก็บอกหิวมากครับผมขอ stun นี่ไงระเบิดโอ้กด ulti เป็นลากูหัวร้อนไอ้เหี้ยจังหวะเนี้ยกูบอกเลยนะครับผมซึ่งตัวเองก็ไม่น่ารอดละฮะอุ้ยใครออกฮาคอนวะโอ้เหมือนจะเป็นทีมเรานะฮะท่านของนิมฟอร่านะครับคือเกมนี้กูต้องได้ kill บ้างนะโอ้พี่กูมีตังค์เก็บอยู่หมื่นกว่าชิบหายคือเกมนี้เนี่ยเออคือรวยอะครับคือคือรวยอะไม่ไม่น่าจะมีใครตังค์เกินพี่แกแล้วนะครับผมเอาเรียบร้อยนะฮะกลับก่อนนะมึง ไอ้โคนอนนี่มันเลี้ยงอย่างวะฮะบ้านมันจะแตก มีงี้ด้วยนะฮะคือเอาจริงมึงก็รีบจบก็ได้นะกูง่วงไอ้ชิบหายนี่นี่นี่ตีสี่สิบนาทีแล้วนะฮะโอ้นะครับผมคือดีนะพรุ่งนี้กูไม่มีเรียนไม่งั้นนี่กูกูคงต้องตัดจบแล้วนะครับผมนี่แดกน้ำในสัตว์เอาวะจังหวะนี้บวกเข้ามาอยู่เป๊ป stun ได้สวยมากๆนะฮะโอ้โหนิมฟอร่าครับผมยืนยิงจากแนวหลังฮะเกมนี้ไม่มีตัวยิงฟรีกูเป็นให้เองนะครับผมโคนอนบอกว่าเออคืออย่าเพิ่งเอ็นได้ไหมนะครับผมนี่มึงกูต้องรอ rune ต่อไปเพื่ออะไรวะเนี่ยจริงๆเกมก็จบได้แล้วนะครับผมคือที่ผ่านนะครับเอาพีเดกูแตกฮะเรียบร้อยเอาละครับวอลคิรี่กดแยกร่างเข้ามามึง stun ถูกตัวหรือเปล่านะครับน่าจะไม่ถูกนะครับผมตอนนี้ฮะมึงนั้นจะถอยมาจริงๆมึงก็บวกได้มึงแม่งโคตรลีลาจัดโคตรจะเลี้ยงอะนะครับผมมีการโหวตคอนนะฮะใครก็ได้เร่งเวลาให้กูทีอ๋อนี่คือจะรอ rune นะฮะหรือยังไงที่ผายมึงเอาจริงอุ้ย อุ้ยเมื่อกี้หลบ skill ลาได้สวยมากนะครับผมซึ่งตอนนี้ฮะพี่กูก็ยังคงยืนถึกทนนะเลือดแค่ สองพันหกร้อย นี่ทำไมมันยืนได้นานจังเลยนะครับผมซึ่งพี่กูบอกว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับต้องกลับบ้านซึ่งพี่โคนอกูก็ไม่พอใจนะกูบอกให้รอกูก่อนนะพวกมึงไม่รอกูเนี่ยกูรอ rune อยู่ไอ้แม่เย็ดนะครับผมซึ่งลาครับไม่รอดอ้าวเลนกลางว่ายังไงครับผมโคนอนะเก็บไปหนึ่งครับผมและก็โดมถึงสองโดมด้วยกันนะฮะเรียกได้ว่าสวยไปเลยนะครับผมโอ้ เดี๋ยวนะฮะมึงสามโดมนะพ่อมึงเฮ้ย เฮ้ย สี่โดม มันทำได้ยังไงวะกิมโมเหรอหรือมันเอา rune แยกร่างมาที่มันจะลด cooldown อะไรเงี้ยแบบเนี่ยมันโดมได้อีกแล้วเนี่ย เฮ้ย คือกูไม่รู้จะเอาอะไรขึ้นปกเลยอ่ะเนี่ยโอรีมึงยังจะรี skill อีกที่ผายนะ mana มึงไม่เหลือแล้วนะครับผมที่ผายแล้วก็ตายหาไปนั่นเองฮะมันเป็น bug หรือมันเป็นอะไรวะ เออผมไม่รู้นะครับผมแต่เฟสกูเนี่ยก็กำลังเมามันกับการ kill นะครับผมซึ่งตอนนี้โอ้กด skill มาได้สวยเนี่ยแต่เขาตายไปแล้วที่ผายนะครับผมตอนนี้มึงกำลังจะตายหรือเปล่าโดนวิ่งไล่กันขนาดนี้นะครับผมพี่กูกดเขียวแล้วก็ warp เลยซึ่งถามว่ารอดไหมแม่งก็เสือกจะรอดฮะเกมนี้เนี่ยมึงเตรียมได้ เอ็ม วี พี เลยจริงกูบอกให้ที่หมายคือหน้าโหวตเนี่ยน่าจะมีแต่มึงเลยมั้งนะครับผมตายน้อยสุดนะฮะ assist มากสุดนะครับผมเขาเปิดได้ตังค์มากสุด smackdown มากสุดโอ้เนี่ยมึงดูโคนอนดิเหี้ยอะไรของมันวะ โอ้โหนี่วิ่งเล่นเป็นอะไรเลยฮะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยวะไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วโคนอนก็มึงอย่าบอกนะมึงจะไปเอาของเนี่ยพอแล้วมึงเพื่อนพอแล้ว เหนื่อยอ่ะเอาละครับผมเพเบิลฮะเปิดเข้ามาทางด้านของพีเดซึ่งพีเดครับผมไม่น่ารอดแน่นอนโคนอสกูเล่นเหี้ยอะไรอยู่วะน่าจิบหายนะครับเขาตีเขาบวกกันอยู่ครับผมตอนนี้โดนยิงมาอยู่ค่อนข้างแรงครับพี่กูเพิ่งจะรู้ตัวเอาว่ะพีเดว่ะมันมันมันทำอะไรของมันวะน่าจิบหายนะครับเหมือนจะหลอนกาวนะครับผมจังหวะนี้ skill เข้ามาเป๊ะบอกนี่ไงไม่ต้องรอก็ได้โคนอสครับผมทีมเขาตายไปสามและน่าจะตายหมดตี้นะครับแบบนี้เขาอยู่กันครบนะฮะตรงนี้กด skill มาและโคนอสเข้ามาลาดฮะไอ้เลวนะครับผมโอ้โหพี่เกลแม่งกดแยกร่างสวนเลยครับผมซึ่งก็ไม่รอดนะเป็นการ genocide นะครับผมซึ่งไม่คอนนะครับนะ มึงฟิตละมึงไปโดนตัวไหนกันมาครับเนี่ยที่ผ่านนะครับเอาพีเดกูวิ่งเข้ามาว่ะมีทั้งเก็บอยู่หมื่นหกนะฮะโอ้ออกมาเป็นเสกเรียนติเนี่ยใช่ไหมหมื่นหกผมคิดดูตังค์ไม่โคตรเยอะไอ้เหี้ย ชิบหายคือคลิปนี้เนี่ยผมไม่รู้จะเอาอะไรเป็นปกเลยนะผมคือมันมีอะไรเป็นปกได้เยอะไปหมดนะผมและนี่ไงมึงเอาของพีเดบอกนี่ไงเรียบร้อยตายหาไปไอ้โง่ชิบหายนะครับผมอะไรมันจะโง่ขนาดนั้นนะฮะและเรียบร้อยผมพีเดตายฮะเอออย่าฆ่าของ อะไรของมึงวะเนี่ยกูไปนอนรอได้ไหมเนี่ยไอสัตว์รีบจบแต่เพื่อนกูง่วงแล้วไอสัตว์เอาตอนนี้ครับผมพูดก็บวกเลยนะเอาพี่กูบอกได้พี่โหนี่มึงบวกไปพิมพ์ไปได้นี่มึงโคตรจะสามารถเลยนะครับผมและเรียบร้อยทีมเขาตายไปสองเอาละฮะแลบโซลี่ครับผมกดอืมเรียบร้อยทีมเขาตายกันอ้าวหมดตี้ครับผมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงมึงเอาคำพูดกูไปอะไรอย่างนั้นที่ผ่านเนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ไม่โคตรบันเทิงไอ้สัตว์แม่งบันเทิงมากเลยครับผมโหนี่มันเป็น random ดีเด่นแห่งปีนี่แม่นะครับผมเอาจังหวะนี้ครับผมเซเข้าไปตีเข้าไปตีไปหมดตีจบจบครับง่วงง่วงมากนะครับผมมึงจะโค้ดคิวจะอนายก็เรื่องของมึงกูไม่ตื่นเต้นแล้วเอาพีเดกูเออมึงจะคิวจะใส่จะเออนั่นแหละเออจะอนายเรื่องของมึงเออหมดตีไปแล้วก็จบเกมเนี่ย เออ ชิบหายตีป้อมไหมไอ้เหี้ย เอฟ ซี ครับพี่เอ้าเดี๋ยวเฟกก็รู้จักกูเหรอเนี่ยโอ้ยสุดยอดนะครับผมซึ่งจบจบเขาได้ไหมฮะจบเขาได้ไหมเออจบจบใช่ไหมจบเออ กูให้มึงอ่ะเกมเนี่ยกูให้มึงใน เอ็น พี ซี อ่ะมึงมึงต้องได้อ่ะจริงๆคือนิมฟอร่าเนี่ยนะ มายังไงเนี่ยฮะมันมายังไงนิมฟอร่าเนี่ยก็สำหรับไอเทมนะครับผมที่ทั้งสองทีมออกกันมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากดูอยากศึกษานะครับก็สามารถดูไว้ได้นะครับซึ่งเกมนี้เป็นโหมด mid war ครับผมซึ่งเกมนี้นะครับผมว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะจริงๆนะครับมันคือการเลี้ยงกันแบบ เลี้ยงอ่ะเลี้ยงมากๆนะครับผมคือเกมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันชัดตั้งแต่ต้นเกมแล้วด้วยซ้ำมั้งนะครับว่าทีมไหนจะชนะนะครับผมคือเหมือนมึงปล่อยเขา late อะนะครับถ้าสมมติ late เข้ามาแล้วชนะเราเนี่ยเหี้ยหน้าแตกนะเออนะครับผมซึ่งผมว่าทีมเขาเนี่ยค่อนข้างพลาดมากนะครับคือผมว่าน่าจะเป็นเรื่อง skill play นะฮีโร่มันก็ไม่ได้ดูเลวร้ายอะไรนะครับผมตำแหน่งตำแหน่งค่อนข้างโอนะคือ late game วันนี้เผลอๆทีมเขาอาจจะชนะเราแบบชัวร์ๆเลยด้วยนะครับแม่งตัวยืนยิงฟรีแม่งสามตัวนะครับคือถ้าได้ยืนยิงกันครบๆเนี่ยโห ผมว่านะฮะถึงขนาดไหนก็ตายได้นะครับผมซึ่งก็น่ารักเพื่อนๆคิดยังไงนะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้ไปเลยครับผมสวัสดีครับ